มาบอโอ๊ยเน็ตแตดมาอย่างมุ้ยผี
ผู้ใดคนใด
ตอนไหนมีไม่ได้สิมาตอนเรียนสันตัว
อ่า
อืมเอาเขาบ่ฮู้เน็ตตัวเนาะเอาหน้าโปรไฟล์ตัวหน้าโปรไฟล์ตัวมันขึ้นแบบใดเอาเมาเหล้าท่านอาบน้ำอยากเขาเตียอยากเขาเตียเขาอยากอมอยากอมฟุ้ยเนี่ย
อันนั้นพ่อใหญ่จ้อยติ
โอ้พ่อเย็บปล่อยบัดดีจ้าที่ไปใส่กัน
เอาเพราะว่าอัน
อันนี้ก็กินเป็น
นู่น
แม่ฉันว่านักไว้ไว้น้อยอีเถ่าเนาะ
อืมแค่นางเขายิ้มแล้ว
บ่แม่นเด้นางเพราะว่าอันเหล้าขาวนี่มันต้องส่งผลกับมึงแหมเพราะมึงมักเหล้าขาวไม่อยากมาฟานสิเนอะถ้าเจ้าของอยาก
ที่พ่อถามว่ามีบ้างเลย
มันอยู่หันว่าล่ะเห็นมันว่าอยู่หันละเนาะสิละ
อ๋อ
ก็ว่าสมิตัวเราถามทางนั้นเนาะอยู่หันละดีว่าจังได๋สินะเอา
บอกคือโปเหนียวสุดเหนียวสุดที่พอมันออกคือกันเถอะ
เป็นแนวก็เสียแต่ที่เป็นล้านกูนี่มึงอ่ะ
อืม เอ้ยนี่มี
ผี
นะเวลามึงตีมี
จานเป็นลานมึงติ
ซักเป็นล้านมาหมดเลยลูกคุณน้อง
นะแจ๊ะ
ป้าหมีคือฮอดจะตาย
ซักเป็นล้านของอีสานเด็ก
เออคนคือฮอดเจ้าป้า
กูซักมึงยังตาย
เออ
ตักหน้ามา
อ้าว
มึงสั่งกูเห็นเนี่ยกลัวเราว่าฝากเยี่ยมอีห่าเอ้ย
มันบอกว่ายิ้มดอกกูผิดแต่ตามตะกูว่าคืนแล้วกูนั่งขาทางรถนั่งขาจากทุ่ม
ฝาก
อ้าว
คืนเนี่ย
กูเห็นอย่างเมียกูก็ฮอดมึงจะตายเนาะ
มึงมึงแชทดูมึงมึงแชทดูมึงแชทล่าสุดมึงเมื่อคืนดูกูมีหลักฐานยืนยันมึงบอ
ราคานี้อย่าง
มึงหลักฐานยืนยันมึงเมื่อคืนเนี่ยชะนีแม่บ้านรับแป๊บน้ำไปโยเนี่ยมึงหมายความว่าจากไหน
ที่ตีกส่งมา
แต่กูนี่ยังมาเบ้า
ดูไม่ได้ตัวมึงหรอก
อีติ๊กแต่กูก็เบ้าอีติ๊กว่าท่านคนย้ายที่มึงยางไปหามันดูที่มันขั้นไหนกับมึงเนี่ยกูมีหลักฐานยืนยันสอกไส้ปาก
ค่ะ
กูใส่กระเทือกูกูสักท้ายกูก็ใต้ตีกับเมียบ้านเนี่ยมึงคืน
อืม
ด่าเขาเมียว่ากันเล่นแต่เกมมาทำสิกูแต่น้อยคนว่า
ผู้ใด
เมียหมีเมีย
ดาเมียนเบิดล่ะ
บักใด
บอกบีดบอกมาด
บาท
เออตัวเรียกนางสามคนบอกมูน่ะก็ว่าพอคอยเขาก็ว่า
ได้ดูดคุยจากคนบ่บ่
บ่แมนเขาไม่ได้ดูดเขาดอกย้ายเขาแค่เล่นเขาที่ซื้อน่ะจกไปเล่นเขาที่ซื้อนี่นะแม่
นางเห็นมันนี่เออตัวน้อยๆเออมากกว่าตัวน้อยๆเออนี่นะนี่นะเฮ็ดคือคือที่มีซ้ำสเกมไปแยกกับวี
ก็ที่ได้เขาที่มี
มึงได้เอามึงได้เขาอยู่ติ
เออ
บอกไปพูดถึงเจ้าที่ได้เดินเวลาเล่นลูกเด็กกับมีลีลากันไม่นอที่ไม่โอ้บุกจู่โจมนั่นแหละเขาไปสีใจผิดแบบนี้ ก็นั่งเล่นไปล่วงไปไปไป
อืม
เขาก็เล่นโทรศัพท์เขาตาย
อีสามได้บ่
ตายตั้งหกทุ่ม
มันได้นอนมันบ่มักผู้ชาย
บ้านใดผู้ชายบ้านใด
ก็บักงูน่ะล่ะ
แน่
บ้านบางนี้
ฮะ
มาเช้าเนี่ยมานักปั่นความมาสิตีกัน
ค่อยหน่อยค่อยใหญ่
มาเนี่ย
มาหมู่บ้านเนี่ยเนี่ยที่ตีกันเนี่ยคุณไล่มีกระป้าหมู่บ้านเนี่ย
เมื่อวาน
บักหมูกับบักนี่กะ
เออมากับพี่เล่พร้อม สูที่มาอยู่นางเวียดนางงานสู่สร้างยังขนมสุจะไปแห่บุญขนมไปน้ำแม่บ่มาสี่หรอ
อืม
อืม
นางเวียดนางงานอย่างกันผมมีเงินน้ำมันรถเกี่ยวกันได้ที่ตีกันมาเนี่ยผมก็บอกนี่ไง สูไปเลยสนอกนั่นเจ๊ให้ถ้าเห็นบ้านสองคนมาอยู่สีมาอยู่หันนอกสู่ยังสนอก พี่นี่นะจอคอหมู่บ้าน
ไอ้นี่
พญาเลศอะไรเป็นตัวดีอะ
โตดีด้วยน่ะนะ เนี่ยเกี่ยวมันจะอยู่นะอันนี้
อืม
ลุก
ไอ้นี่เราบ่ค่อยเว้าดอก
อยากอยู่บ่อยากกลับอยากนั่นบักหมูนะมันหูแต่ความมันอยากกลับอยู่ได้หูว่าไทบ้านบ่อยู่
อืมบักหมูน่ะสิครับ
อีบอนว่าย้ายลมสร้างบ่ปะนั้นกูจะกินฮอตเสียสร้างพุ่นน่ะซั่นดอก ผัวอีสาม
ผู้ใด
บักหมู
โอ้แต่ว่าผัว
ผัวอีสาม
ผัวถอดหมู
หมูกระทะสวงสวรรค์คือว่าซั่นโหน
ไป
คือว่าเลี้ยงหมูกระทะเขาสวงสวรรค์จ้ะโหน
กูเริ่มพูด
แต่เต้าอยู่กับอีสานมากูบ่เคยอีสานบ่เคยเลี้ยงหมูกระทะกูจักเที่ยเด้อ
หมูกระทะบ่ได้อีเมเป็นคนเลี้ยง
อีเมเลี้ยง
ใช่
อีเมเลี้ยง
อีเมกับอีหมีเลี้ยง
ติ
เออเขาบ่ได้ซื้อเด้ยาย
เออ นางบ่ได้เกี่ยวหยังดอกนะกับอยู่ห้องน้ำไว้ผู้ใด
เมตรอะ
ว่ามันอีสามเลี้ยง
นี่เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยง
บ่เลี้ยงตะโคบมันมากูบ่เคยกินหมูกระทะอีสามจักเที่ยแต่แม่นเหล้าคืออยู่
เกี่ยวคอย บักนี่แหละเกี่ยวคอยว่าจะกินหมูกระทะ อายุนั่นก็ไปตามใจเขาซะมือวาน
นี่เราก็จะไปเลี้ยงผู้ชายไปมาพุทธ
ติ
บ่ไม่คือไม่ล่ะแม่
ช่วงมันเมาคือใหม่
หวาน
ไอ้เมที่เคยมาอยู่นำฉันนั่นล่ะ
อ๋ออ๋อมันโดด เออคือไม่ล่ะล่ะอีเฒ่า บอกเขาเกี่ยวกินหมูกระทะกูบ่อยาก นี่น่าจะได้